อากาศที่เราเห็นอยู่นี้ดีจริงหรือไม่ เช็คให้ชัวร์ด้วยค่า เอ คิว ไอ ใหม่กันดีกว่า เอ คิว ไอ คืออะไร เอ คิว ไอ ย่อมาจาก Air Quality Index หรือดัชนีคุณภาพอากาศ เป็นการรายงานคุณภาพอากาศในภาพรวมของไทย โดยหนึ่งค่าดัชนีจะประกอบด้วย ค่าความเข้มข้นของสารมลพิษทางอากาศ หก ชนิดรวมกัน ได้แก่ พี เอ็ม สองจุดห้า พี เอ็ม สิบ โอโซน คาร์บอนมอนอกไซด์ ไนโตรเจนไดออกไซด์ และซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ซึ่งข้อมูลผลการตรวจวัดค่าดัชนี เอ คิว ไอ นั้น ได้มาจากการติดตามตรวจสอบคุณภาพอากาศของประเทศไทย โดยสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศอัตโนมัติของกรมควบคุมมลพิษที่มีอยู่ทั่วประเทศ พี เอ็ม สองจุดห้า คืออะไร และมีแหล่งกำเนิดมาจากไหน พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นฝุ่นละอองขนาดเล็กที่ลอยอยู่ในอากาศ มีขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน เกิดจากการคมนาคมขนส่ง ไอเสียรถยนต์ โรงงานอุตสาหกรรม ไฟป่า การเผาเศษวัสดุการเกษตร และการใช้เชื้อเพลิงในครัวเรือน แล้วค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ต่างจากค่า เอ คิว ไอ อย่างไร ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นเพียงหนึ่งในพารามิเตอร์ที่นำมาใช้ในการคำนวณค่า เอ คิว ไอ เท่านั้น ต่างจากค่า เอ คิว ไอ ที่ต้องใช้ค่ามลพิษทางอากาศทั้ง หก พารามิเตอร์ มาคำนวณร่วมกัน ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จึงเป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญที่ส่งผลต่อตัวเลขค่าดัชนีคุณภาพอากาศ หรือ เอ คิว ไอ ของไทยในปัจจุบัน ทำไมต้องมีการเปลี่ยนค่า เอ คิว ไอ เพื่อยกระดับมาตรฐานการป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนไทยให้เทียบเท่าสากล กรมควบคุมมลพิษได้ปรับค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ใหม่ตามมาตรฐานขององค์การอนามัยโลก โดยปรับค่าเฉลี่ยราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็น สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนค่าเฉลี่ยรายปีปรับเป็น สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และปรับค่า เอ คิว ไอ ใหม่ให้สอดคล้องกับค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ปรับใหม่ด้วย โดยแบ่งออกเป็น ห้า ระดับ และใช้สีเป็นสัญลักษณ์เพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจ เริ่มจากสีฟ้าอากาศดีมาก สีเขียวอากาศดี ซึ่งทั้งสองสีเหมาะกับการทำกิจกรรมกลางแจ้งและการท่องเที่ยว สีเหลืองอากาศปานกลางควรเฝ้าระวัง สีส้มคุณภาพอากาศเริ่มส่งผลต่อสุขภาพ ควรลดกิจกรรมกลางแจ้ง และสุดท้ายคือสีแดง ควรงดกิจกรรมกลางแจ้ง และใส่หน้ากากป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า เวลาออกนอกบ้าน การปรับค่า เอ คิว ไอ มีผลดีอย่างไร การปรับเปลี่ยนค่า เอ คิว ไอ ครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนในการเพิ่มระดับการป้องกันตนเองจากฝุ่นควัน และเป็นประโยชน์ต่อภาครัฐในการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองได้อย่างเท่าทันสถานการณ์และมีประสิทธิภาพ เพื่อให้คนไทยมีอากาศสะอาดหายใจได้อย่างยั่งยืน เพิ่มความมั่นใจในการใช้ชีวิตประจำวัน เพียงกดติดตามการรายงานดัชนีคุณภาพอากาศของประเทศไทย หรือ เอ คิว ไอ ได้ทุกแพลตฟอร์มของกรมควบคุมมลพิษและ Air for Thai